สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้พี่ช้างทั้งสองตัวมาเที่ยวที่ นี่เลย สวนผัก พี่ช้างจะมาเดินดูสวนผักเล่นนะคะ วันนี้ นี่ มาเปิดดูซิ นี่ อุ้ย นี่เลย นี่ พี่ช้าง เฮ้ย พี่ช้างอย่าไป เฮ้ย ดีนะ พี่ช้างระวังตกน้ำนะครับ นี่เลย ตุ้ม นี่เลยนะคะ นี่พี่ช้างสองตัวมาเที่ยวสวน สวนผักที่เราปลูกไว้แล้วก็นี่ริมคลอง น้ำอ้ายพี่ช้างให้เดินดูสวนผัก อ๋อ พี่ช้างจะดูน้ำนี่เอง เฮ้ย ชนไปเลย อ้าว ก็ยังไปดูสวนเหมือนเดิม เออ ดูน้ำเหมือนเดิม นี่เลย นี่เดินไปนู้น ไปดูสวนผัก นู้นข้างหน้านู้นพี่ช้างไปเลยค่ะ ไปเลย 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 ไปให้สุด แล้วหยุดที่ ตรงที่ปลูกถั่วฝักยาว อุ้ย ไม่ไป จะดูน้ำ อ๋อ อยากเล่นน้ำ อ๋อ พี่ช้างอยากเล่นน้ำละสิ นี่เลย ไหนดูดิ ทำไมถึงชอบไปดูน้ำ โอ้ย เอ้า เฮ้ย พี่ช้าง ช้างไปจัดการเลย ชวนไปเที่ยวเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยก็คือจะดูน้ำ นี่นะคะ พี่ช้างสองตัว มาเที่ยวสวนผัก นี่คือผักที่เราปลูกไว้ นี่เลย ไปดูใกล้ๆพี่ช้างสิ ดูตูดพี่ช้างหน่อย นี่เลยนะคะ โอเค พี่ช้างไปก่อนละกันนะคะ แค่เดินแค่แป๊บเดียวพี่ช้างก็ไม่เยอะไม่ยอมเดินไปไหนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย